เนี่ยบ้านเบเกอรี่เขามีปักเขามีอันนั้นอยู่ โอ้ย
รถเราต้องจอดตากแดดไหมเนี่ย
งามดีนะ อันนี้บ้านข้าวแกง พูดละป้ายละ อ๋อเพิ่นเฮ็ดป้ายเด้
เนี่ยเหรอ
เออ นี่นี่
และแล้วเราก็มาถึงร้านเบเกอรี่กันแล้วนะคะ โอเค ไปชมกันเลย เบเกอรี่แฮนด์เมด สดทุกวันจากเตา อืม ร้านน่ารัก ไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะ เปิดอยู่ โอเคค่ะ เราจะเข้าไปดูกันเลย เออ เค้กที่ขึ้นชื่อของเขาที่นี่คือเป็นเค้ก เอ่อ เค้กไข่ เค้กไข่ ก็จะมีเค้กไข่ใบเตย ราคาชิ้นละสิบห้าบาท เค้กไข่อันนี้น่าจะเป็นรส original อันนี้เค้กไข่กาแฟ และข้างบนก็จะเป็นคัพเค้ก เค้กฝอยทองก็น่ากิน อืม ที่ข้างบนนี้เค้กมะพร้าวอ่อน อืม อันนี้เป็นเค้กกาแฟ ชิ้นละสิบห้าบาท อืม น่ากิน โอ้ อันนี้เค้กปอนด์ ครีมสด อืม ว่าครึ่งปอนด์ แปดสิบห้าบาทเองเปิดตู้ตู้ ตู้ โอ้ โอริโอ อันนี้มีอะไรหน้าอะไรน่ากินมาก ข้างบนมีฝอยทองด้วย อืม เรานี่ ช็อกหน้านิ่ม มีหน้าส้มกับหน้าช็อก แล้วก็ดีไฮไลท์ของเขา บราวนี่ เดี๋ยวเราไปลองชิมดู